กดแล้ว กดแล้วกดแล้วกดแล้วอ่ะ
มื้อนี้มีเมนูลาบหมูครับ ลาบหมูแบบ แบบบ่แม่นเชฟนะครับเด้อ บ้านๆใส่นะ
เป็นยังไงบ้านบ้าน บ้านคุณ บ้านคุณเปาเป็นไงบ้างตอนนี้ รู้สึกว่าเริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างหรือยัง
ตอนนี้บ้าน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ไอไอประ
แต่ถามว่าเก่า
ไอไอประตูที่เห็นนี่คือมันใส่ไม่ได้นะครับผม
ครับ
ผมไปวัดแล้วครับ
อ๋อ
บ้าเหลี่ยมครับ
ฮะ
<laughs> มงกบคุณบ้าเหลี่ยม มันมันต้องมันต้องเฉือนเยอะไอบานเนี่ย
มันผิดเหลี่ยมเยอะ
ฮะ
มันผิดเหลี่ยมเหรอ
เออ
เป็นไง
กูวัดกูวัดแล้วกูวัดแล้วทีแรกกูผมว่ากูจะให้ฟรีกูจะให้กูจะติดให้ประตูให้ติดไปให้
มันไม่ได้
พอดีพอดีตากล้องเมาก่อนก็เลยก็เลย ก็เลยไม่ไม่ไม่ติดไม่ติดดีกว่า นี่นะครับนี่ครับ
ใจได้ปะ
บาน บานนี้เด้อบาเหลี่ยมเด้อบานนี้บานนี้บาเหลี่ยม ยังไม่ได้วัดไอ้ห้องน้ำนะครับ เอ้านายช่างมาแล้วโอ้นายช่างมาแล้วก็หลาย
ลาบหมูให้ลาบเอาเด้อเจ้า
มีบุคคลแนะนำเปล่า นี่ ตาต้อย ตาต้อยเชียงคาน
โอ้เชียงคานเชียงคานนี่อยู่
เชียงคานในมึงเลย
มึงเลยเนาะ สวัสดีต้อยสวัสดีครับไปย่ำไหนก็เห็นก็ค่อยเห็นหว่า ถ้าเจ้ามาพามาพาออกนอกสถานที่เลย ครับ สร้างหลงสร้างใหญ่เป็นสร้างเพราะศาสนาจรนั่นเองเนาะ
ทำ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 ทุกคนสงสัยว่าจะมีลูกมีเมียยัง
นี่เราบอกเงี้ยต้อย
มึงมึงก็มาสู้เราหรอก
ฮะ
เราเรามีเมียมาห้าปีแล้วเราว่า เมียเรามาหา เพิ่งอายุยี่สิบเอ็ดปีนึงอะ
มาเลยมาเลย
ฮะ
มาตั้งเลย
ฮะ
มาตั้งเลย
ฮะเอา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 ถามอะไรดีเนี่ย
เลยเมียหกปี
ได้เฮ็ดหน่อยบ่
แต่งเมียมาหกปีแล้วแต่เมียเพิ่งเพิ่งอายุตอนเนี้ย
ตอนนี้เมียอายุยี่สิบเอ็ดปี
ล่าสุดก็ยี่สิบเอ็ดปี มึงเห็นเห็นคือเราได้ป่ะล่ะ
เมียยี่สิบสองครับตอนนี้ครับ
เอายี่สิบสองเอายี่สิบสองยี่สิบสอง
ลูกชายลูกชายห้าปี
นับย้อนไปเอา
เนี่ย
ว่าเราเก่งบ่เก่งอ่ะมึงมีปัญญาได้ปะ แล้วป่าต้อยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว หรือว่าได้ห้าสิบ อายุอายุอายุ
ห้าสิบสี่ครับ
ห้าสิบสี่ เอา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 
สี่สิบนี้โอเคจังหน่อย
ป่าต้อย ก็ต้องต้องห้องป่าเนี่ยเรา
ไปไปไป
โอ้โหเราสุดยอดเลยเนี่ย ไผ่กล้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคือเราได้อ่ะ มันมันยังแถวบ้านเจ้าอ่ะ
แล้ว
อยากอยากไปอยากไป เชียงคานนี่ใช่เชียงคานมันยังแบบนี้
น้ำไหลที่
<laughs> เจ้าห้าสิบเจ้ายังเฮ็ดได้อ่ะ แล้วค่อยบ่ฮอดสี่สิบนี่เฮ็ดได้บ่
ตัดด้วย
นั่นเฮ็ดได้เนาะ
เอาต้มก่อนครับ
ลาบที่หลัง